สวัสดีครับท่านผู้ชม เคยบ้างไหมครับ เวลาที่เราทำงานหรือเรียนหนังสือ ถ้ามีเรื่องเข้ามาหลายๆเรื่องในชีวิตพร้อมกัน บางครั้งเราก็อาจจะเกิดความสับสนได้ วิธีการแก้ปัญหาความสับสนก็คือ ให้มีสติอยู่กับตัวเอง อย่าเพิ่งคิดถึงอดีตกับอนาคต คิดถึงแต่สิ่งที่กำลังอยู่ตรงหน้าณปัจจุบัน คืออยู่ที่เวลาปัจจุบัน ภาษาพระเรียกว่าปัจจุบันธรรม เราก็จะมีความสุขได้ งานต่างๆในชีวิตนั้น มันย่อมมีมาเรื่อยๆ งานหนึ่งยังไม่ทันเสร็จ อีกงานก็จะเข้ามาแทนที่ หรือบางทีไม่ใช่แทนที่ เข้ามาซ้อนกันหลายๆงาน ถ้าใครที่ไม่สามารถเรียงลำดับความสำคัญ หรือจัด priority ได้ ก็จะเกิดความวุ่นวายสับสนในจิตใจตัวเอง ทำให้การกระทำและคำพูด การสื่อความหมายเกิดความสับสน และบางทีอาจถึงขั้นเสียสติ หรือที่เรียกว่าสติแตก วิธีที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือเมื่อเราเจอเรื่องต่างๆที่วุ่นวายในชีวิต สารพัดเรื่อง สารพัดปัญหา ให้เราตั้งสติ สติจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่เราทำ จิตใจไม่ว้าวุ่น สงบเยือกเย็น เหมือนเวลาเราขับรถ คนที่สามารถคุมสติใจเย็นอยู่ได้ ก็จะเข้าใจเวลามีรถมาปาดหน้า หรือมีเหตุไม่คาดฝันที่อาจจะทำให้เราโมโหได้ในทันที ถ้าเราพอมีสติอยู่บ้าง เราก็จะสามารถยุติ อารมณ์โกรธตรงนั้นได้ ในงานอื่นๆก็ตาม